ไปพาชมสวนสัตว์กันต่อครับ ยาวไป
จอดเนาะ
เบิ่งลิงดูพุ่นล่ะเอา หมอตินะ
หัวแดง
อันนี้มันยังนะเฮ้ยเฮ้ยพุ่นเลย พุ่นล่ะ
เฮ้ย
ลิงอะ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 
ลิงดื้อ
ลิงดื้อแล้วมันบอกสั้นมันใส่กรงมายัง บ้านลิงหมดเลยมาบ้านลิง กินอยู่พุ่นล่ะไปต่อจับไปดี
ปีนขึ้นมาดิ
เลย
นี่เห็นบ่
กระป๋อง
แค่ละของปลอมนะแค่อะไรเป็นเนาะ เห็นบ่
แมง ก็ของปลอมคนที่เอาไปไว้อย่าง
เอาละอันนี้บ้านยังไงบ้านลิงดิ
ลิง
บ้านลิง บ้านลิง
คุณดูคุณละงัวงัวงัวครับงัว
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
บัวครับบัว
บัว น้องบัว
น้องใบบัว
เอาบรรยากาศ
เฮ้ยกวาง
พูละพูละพูละ กวางหรือเก่งบุญนะ
เก่งมาก
เฮ้ยกระรอก
กระรอกขาวกระรอกขาวกระรอกเขา ชะนีนั่นนะ ป่าชะนี
กลับมากับฉันไหมน้องกระรอก
ตาม เอาเขาปล่อยกวาง
พูละอันนั้นมันยังไงนะเอาอย่างงี้พูละ
เขาปล่อยกวางเข้าไปอยู่กับบัวเหรอ
เห็นบ่อยู่น้ำกันดิน้อง
บัว
บ่ซิดกันนี่ล่ะ
อยากลงไปหา
ไปยัง ย่องเอาเด้อ
นะ
มีกัดเอาเด้อ
มันกัดกูเป็น
เพิ่นให้ไปใกล้มันบ่ล่ะ เพิ่นให้ไปใกล้มันบ่ทำสิทธิ์คนเด้อผู้ใดมันอยู่ทั่วพุ่น
หนูหัวแล้วเพิ่นเอาอย่างตัดหญ้า
เอา
เพิ่นเอากวางไม่ก็แกล้งอย่างนี้แหละ
นี่ดิ ไปใกล้มันเถอะมันสิทธิ์เฮามันยาก ไอ้บุกมันได้จังไง มินิซู
ลูกกินนม ลูกกินนมอยู่
มินิซูเหรอ
นี่เราไม่นี่
มินิซูสวนสัตว์
เฮ้ยมีลูกกวางด้วย
พูดล่ะเขาบอกยังไงนะบ่ซิดกันอยู่พูดล่ะ
เฮ้ยมันเอากันแล้ว มันกำลังซีดกันแล้ว
ซิดกันแล้วคันหน้ามันนะแมงเจาะหน้ามันนะ ไปในนี่บ่
ไปเบิ่งบ่
มินิซูอะ
พ่อไปทางนี้ไปทางนี้
ไม่
ไปทางออกเดี๋ยวจะไปมินิซูไปมินิซูก่อนนะ
พ่อเห็นลายๆด้วยพ่อ
โอ้ นกกระห้องดีเลย
มีฟอเรสต์ด้วย
นกเงียก ไวป่าแอฟริกันเว้ยนี่
เอาแม่
นี่นี่
ฟลามิงโก้
เป็นนกอย่างนั้น
นกฟลามิงโก้
แล้วทำไมทีเนี้ย
นั่นบ่ล่ะ
แม่
อันนั้นของจริงหรือของปลอมอะ
น้องฟลามิงโก้
นกกระยางเลย
แม่
ฟลามิงโก้
โมเมนเออฟลามิงโกอีเลีย
แม่
ฟลามิงโกยักษ์อะฟลามิงโกใหญ่อะ
แม่แล้วทำไมทีเนี้ยเราไม่มีโซลิเดอร์เลย
นกมันตอดได้
นกฟลามิงโก้
นกมันตอดได้ จิกดิ
ไหนไปเบิ่งดิ
มันจะตอดแกนะ
ไป เดี๋ยววัวจะไปใกล้จะไปใกล้จิกดิ มาขึ้นรถเลย
เฮ้ยมา
ไปกันต่อ
ไปเลย
ไปเลย
จับดีๆจับดีๆจับดีๆ
จับแล้ว เสียงคือจังนกอย่างของบ้านเขานี่แหละ
เอา นกกระยางเหรอเนาะ
ยิงอีกแล้วนกฟลามิงโก้
นกกระยาง สีแดงกับสีขาวอ่ะ
มันสิแลนไปหากันแล้วไปแล้วไปแล้วเพิ่นบ่ให้ไป
ไปบ่
กั้นไว้แล้วเพิ่นกั้น
กันไปเดี๋ยว ยามันไก่พันธุ์เดี๋ยว
แม่
อ๋อนี่นกบังนกเนี่ยตรงนี้
ไม่ต้องไป
เวลามันเหลือหน่อยน้องเอามาซ่ามันนะ พาขี่รถเบิ้งเงา
กระต่ายนี่
อยากดูกระต่ายอะพ่อ อยากดู
เออกระต่ายน่ารักเลย
เสร็จแล้วก็ใต้นะ
น่ะ
ถอยได้ไหม
เห็นบ่กระต่ายอ่ะ เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่ นี่ ไปเบิ่งกระต่ายเถอะเด็กน้อยอยากเบิ่งกระต่าย แต่ละกระต่ายหนูเอ้ยอย่าเข้าไป อย่ามั่วอย่ามั่วมันจะกัดเอาดิ หนูหนูหนูไปบัว
อ๋อออกมาค่ะ
อย่ามั่ว
เอาไปจับกระต่าย
เขาจับเอาดิ มันนี่กัดเอานั่นแล้ว
อยากเลี้ยงกระต่ายสักตัว
ใช่หนูอยากเลี้ยงกระต่ายสักตัว
โอเคไปขึ้นรถค่ะ
โอเคไม่บอกแล้วนะว่าจะเลี้ยง
โอเคไปขึ้น
หนู
เลี้ยงอย่างน้อเลี้ยงเจ้าของมันเปียง
เด็กขึ้นกับพ่อนะ
ให้จะนั่งหน้า แม่นั่งหลัง
เหยียบเบรก พ่อไปเลย
ไม่รู้
เฮ้ยนั่นมันกวางข้ามถนน
แพะแคะก็มีนะแพะ นี่เขาปล่อยห่วงเหมือนอิสระจิพ่อ
เล็กหนึ่ง
แม่นมันบ่กัดผู้ใดเด้อ
เล็กเป็นแพนด้า
บ่กัดผู้ใดก็แสดงว่าลงไปเมืองใด
ลงไปจับมันเนาะ มันนี่ซิดเอาบ่
จอ
จ้า
ผู้ละนกยุงอ่ะตัวนึงอ่ะ
จอทิ้ง
ระวังรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่ามึนมานั่น
ไม่มี
มันนี่เลี้ยนหนีเด้อันนั้นเลี้ยนหนีแล้วจับบ่ได้เลี้ยนแบ่งซะมันก็เลยตื่นเนาะ
มันจะตกใจไงคะ
หนูนั่งกับแม่
แม่ดูนั่น
ไปเลย
นกกระยางเหรอ
เสียงมันร้องเสียงมันร้องอยู่ข้างในตก
นั่งดีๆไปบัว
แม่อยากไปนั่งกับแม่
เลยแม่ขึ้น
อ้าว
ใบบัว
มานั่งด้วยกัน
อ่ะขึ้นเลยค่ะ
เหมากัน ขึ้นรถไฟแดง
นี่สมเสกอะไร
จับดีๆนะคะ
นกสุดเสร็จ แม่เลยเห็นนกสมเสร็จ
พ่อขับเร็วมาก รถซิ่งแรง
แต่เขาก็จะประกาศ
นกยุงอีกตัว
นกเงือกด้วยเหรอมันบอก
เขาก็จะประกาศว่า ขณะนี้
ห้องละเอียงห้อง
เป็นเวลา
ฮะ ห้องที่นี่มันยังเนี่ย
เข้าเลย
ควายป่าดิ
ไฟป่า
ควาย
แล้วก็เป็นยีราฟใช่ไหม
ควายป่าแอฟริกัน
มันทำเป็นกระแดะ
ดาฟาโล
เดี๋ยวปลาอันนั้นน่ะ นกยุงอ่ะ
แม่ถ้าหนูกระโดดลงไปพ่อไม่รอหนูเลย
ไม่รอเก็บหรอกโน่นโน่นโน่น
นกยุงอยู่กับกวางมากพ่อ
อยู่น้ำกันเบิดแล้ว
อยู่ด้วยกันได้เขาอยู่ด้วยกันได้
บุล่ะพูดบุล่ะ แม่นกวางบ่แล้วน้อง
ห้ามกระโดด
บุล่ะ
อันนั้นแพะด้วยนะนั่นบอก
เดี๋ยว
เขางอยังแบบ
เพิ่นกำลังเฮ็ดคอกให้มันใหม่อยู่บุล่ะ ปิดปรับปรุง ก่อนที่เขาโอ้มันยังบุล่ะ บุล่ะ หมกกูสู้อยู่บุล่ะ
อยากลงไปดู
ขอนไม้หรือเปล่า
ลุงลงไปดู
อ๋อมีแพนด้าจอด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 เร็ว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 จอดจอดจอด
แม่นบ่ล่ะ
แม่
สมเสร็จหรือผสมเสร็จซั่นเอียงเอิ้นสมเสร็จ แม่นมีแพนด้าดอกสมเสร็จผสมเสร็จเอียงบ่นั่นน่ะนั่นน่ะ ชื่อเพิ่นน่ะ
มีปลาด้วย น้ำใสมองเห็นปลาเลย อ้วน
อ้วนเหมือนพี่ตีเล็กเลยนะแม่
เอา
แม่ อ้วนเหมือนพี่ตีเล็กเลยนะ
จ้า ค่ะค่ะค่ะ
ก็ยังอยู่แกผอมแห้งแรงน้อยมีกระดูก
เอ้ยจ้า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 เห็นไหมคะ
โอ้ล่ะปลานิลน่ะ
ไม่ใช่หมูป่าใช่ไหม
เขาวิ่ง
ใส่เสื้อไหมน่ะ
ไปสมเสร็จกับบ่ผสมเสร็จซั่น
มันเป็นผิวมันอยู่แล้ว
ตีเล็กมานั่งข้างหน้ากันปะ
ไม่ใช่หน้ากับแม่
เราก็นั่งเราก็นั่ง
แกไป